นมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรเจริญพรโยมพ่อ บุญพระโชค
ครับผมเอาแล้ว เลขปู่เขาดิเลขน้องแมวเขาอยู่บ่แม่นบ่ปู่
เขาตัวเขา02แม่ก็บอกว่า02นะ
หันตัวความหมายน่ะ จะว่า บัดนี้งวดนี้เป็นไดบัดนี้ปู่เฮ็ดไว้ไปบัดนี้
เดี๋ยวอันทุ่มมันเพิ่นติดตัวมาแล้ววันที่7สิได้7วันที่7
โอ้สิได้เฮ็ดวันที่7เลขที่เฮ็ดไว้แล้วนี่เป็นเลขหยังล่ะปู่
เรียกกัน ประจำวันมันออกวันพฤหัส
โอ้เลขประจำวันแต่ว่าบัดนี้เลขไอ้น้องแมวนี่เพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อใดเลขน้องแมวเลขเสียกผูกคอตายเพิ่นบอกมื้อไปปู่
วันอังคารวันที่7ว่าซั่น
วันอังคารที่7เนาะ อีกว่ากี่มื้อตัวนี้ปู่
เนี่ย อยู่บ่กี่มื้อหรอก วันที่7 เพราะว่า
ครับ
แล้วแต่ผู้ที่มาอีกเนี่ยแล้วแต่ผู้ที่บางคนก็มาวันบ่ว่าเถอะข้าได้อยากได้เร็วก็มาก่อนก็มี
โอ้ยมันเขาว่าแม่นเขาเรียกน้องแมวตัวบ่ไดเขาเรียกเงินห้าง
เงินห้างนั่นละ
โอ้ <laughs> ว่า
แล้วเขาเจ้าโทรมาอีกเขาเจ้าโทรมาอยู่เขาเจ้าว่าสิมาอยู่วันอังคาร
ครับผมก็เจ้าว่าสิมาเฮ็ดต่ออยู่มาปู่
ว่าเฮ็ดต่ออยู่เพิ่นว่าก็เขียนให้เพิ่นก็02ครับ แล้วล่ะบ่เขียนให้20เนี่ยบ่0บ่20เนี่ย02เขียนให้เพิ่น
02โอ้จังๆเลยตัวก็เจ้าสิถือหลายอยู่เด้นะปู่เนาะ
ถือหลายอยู่แล้วคัน ซื้อหลายคันซื้อหน่อยก็
ถือหน่อยนะดิ
หมื่นสองหมื่นไปกันแล้ว
มันเปลี่ยนสั้นแล้วแต่เก่าคันซื้อหลายเป็นถือหลายล่ะปู่คันซื้อหน่อยก็ถือหน่อย
ซื้อหลายบ่ถึงซื้อหน่อยถึงเงินแต่เก่า
ครับ
แต่ว่าปันเรียกกันเอาเรียกกันไปก่อนก็ได้ยกพอเรียกประจำวันนี่ละ
โอ้เรียกประจำวันนี่ซะก่อนเนาะปู่เนาะเดี๋ยวเด้อบัดนี้เดี๋ยวเขียนก่อนเด้อปู่เด้อ
เขียนเลขประจำวัน วันพฤหัสมาสิ
เลขประจำวันพฤหัส เดี๋ยวเด้อเลขประจำวัน เอาเลขประจำวันมีตัวใดแน่เนาะปู่เนาะ
มานี่เขียนไว้เลยว่า วิ่งมานี่วิ่ง
เลขประจำวันวิ่งกัน
มันสิวิ่ง เขาเขียนไว้ว่าสูตรวิ่งนะนี่
เลขประจำวันวิ่งบัดนี้
วิ่ง147 147
1 4 7ปู่
อันนี้ตัววิ่งเนี่ยตัววิ่งบานี้ ตัวร่องมันนี่823
ตัวร่องวิ่งบ่นี่ปู่
ตัวร่องวิ่ง 823
ตัว 8 283
เออ
ครับ
มานี่จับคู่ให้ได้ป่ะเนี่ย
จับคู่สามตัวปู
จับคู่สามตัว เอาเลย จับคู่สามตัวนี่เอา
จับคู่สามตัวเดี๋ยวเด้อปูเขียนทั้งเขียนน้ำนี่เดี๋ยวนี้
เออ
อ๋อช่วยจับคู่สามตัวเป็นไหนปู
เอา 6 9
อันไหนล่ะปูไม่ได้ยินนี่เดี๋ยวนี้ปู
6 9 7
697เนี่ย
เออ
มันมาแต่ใส่ 697มันคือว่าอยู่ในเลขวิ่งปู
6 9 โอ้เลขวิ่งก็มี7ตัวนึงอันเนี้ย
โอ้แต่ไอ้6กับ9นี่มันมาแต่ใส่บ่เนี่ย
เอาตัวเก่ามันแหละมาใส่
โอ้ <laughs> จะมางงอยู่เอ๊ะเลยเลขวิ่งปูก็เปลี่ยนสีบัดมาจับคู่ก็เปลี่ยนสีนี่เอา697กับตัวไหนเนี่ยปู
ตัวตัวแข็ง เอาตัวเก่ามาจับไปไปออกมันอยากตัวมันออกมันหนึ่งไหลหนึ่ง
มันยามตัวไร
1 0 1 2แล้วพอแล้วมาเอาหนึ่งเห็นมั้มันมาเอาหนึ่งมาเอาหนึ่งเป็นหลักร้อย
ครับผม โอ้ เอาบัดนี้ตัวไหนอีกปูไอ้จับสามตัวจะคู่
นะ ได้คู่หนึ่งแล้วเนาะ
ได้สามตัวชุดหนึ่งแล้ว
ป่านนี้เอาอีกชุดหนึ่งเอา อีกชุดหนึ่งเอา แก้ว เอาแก้ว 07
907นะปู อ้าวบ้านนี่907เอาแล้ว
ป่านนี้มันสองตัว
บัดนี้
สองตัว
สองตัวบัดนี้ปูเอาสองตัว
สองตัวนี้เอา ไปเลยสองตัวเร็ว08
08 ศูนย์มาดูไหลกับยามโตมันใส่เอาศูนย์มาใส่อีกก็น่ะติ
08กว่านี้ อีกตัวนึงเอา14
อีกตัวนึงเอา10ที่10ที่สิออกงวดนี้ล่ะปูงวดวันหนึ่งมันบ่ออก
14ครับผม
ครับผม
มาในตัวเน้น
ตัวเน้นปูตัวเน้น
9779แล้วมาเที่ยมันมาว่ามันออกวันออก96แล้วว่า แทบเต็ม
97 นะปูนะเอาละ
โอ้
เอาวงกลมไว้บัดนี้
97นี่แหละ97อ่ะ
ครับ
ตัวนี้เลยสามตัวนี้แอปที่ซื้อเลย ลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งรอท่า
ครับผม
ผมเริ่มมวยรอท่าอยู่แล้ว
เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ตัวนี้
แจกแน่ <laughs> ก็ยังไงให้คิด แตกเนี่ยรอเราปุ๊บไป
แตกเนี่ย เออ
เพราะว่าพอมันที่อะไรเลขเห็นป่ะ
ครับ
ตั้งออกก็ปุ๊บมีเนี่ยว่ามันออก12แล้วเก่า02ตัวมันเหลืออยู่เห็นไหมว่าที่ละ
ครับผม
นี่ละอันนี้คือกันนี่แหละมันออก96แล้วว่า เก้าขึ้นไปแต้มนึงเนี่ย
ครับ มันวนเวียนวนเวียนอยู่นี่เราบ่ไปไกลดอกนะปูเนาะ
โอ้บ่เปิดบ่ไปไกลหรอกคัน นั้นเอาต้นลงมานี่ก็บ่ยากที่ยมพอบ่นี่
ครับ
6 8
โอ้
8 6นี่ละลดลงตัวนี้ละ
อืม
จากเก้าก็เป็น8
ครับ เอาวันนี้
6 8 6
มีเลขบัก600,000นี่เป็นไหนปูบัก600,000เฮา
นี่ละ บางหกเสียนี่ได้429นะ
เลข600,000
429เนี่ยยมพอ
เดี๋ยวเด้อปูเด้อ เลข600,000 429
429
ครับผม
มันก็มาเก้า
อืม
มาเก้ามานี่429นี่บ่นี่ เลขที่มาด้วย208เนี่ย แต่ไม่
เลขที่มาด้วยกันเนาะมี2มี0มี8เลขที่มาด้วยกัน208ครับ
โอ้ยไม่กระทักงวดนี่ยมพอย
มางวดนี้มาปูมาแท้
บาดนี้ต้องเรียกดับหลักหน่วยบน
ใส่กับปู
เรียกดับหลักหน่วยบน
โอ้เลขดับหลักหน่วยบนนะปูเนาะ
5 5 5ตัวเดียว
ดับหลักหน่วยบนคือ5นะปู ดับหลักหน่วยคือ5ครับ
5ตัวเดียวบนนี้ เรียกหลักร้อยวะนี่
เลขหลักร้อยปูหลักร้อย
7
ดับหือมานี่ดับหือมาปูเลขหลักร้อยเนี่ย
8 9 หลักร้อยมาหลักร้อยบ่ดับไปมาได้นี่
โอ้ตัวมาหลักร้อยบ้านี่
7 8 9
มี7มี8มี9ครับ
เอาหาแอปที่หาใจเลย
ครับ
คันได้9 7ก็เอา6ใส่
ครับ
เอา8ใส่7ใส่6ใส่ก็ได้
ครับผม
มันก็เลยมาจาก6แล้ว6 7 8เนี่ยมี4ตัว
ครับ
ธรรมดามันมี4ตัวแต่ว่าก็มั่นใจได้ว่าย่อมพอให้มั่นใจเก้าว่ารักไว้ว่า
งวดนี้บ่ปู
9 9 7ไปที่แล้วขันเป่านา
โอ้งวดนี้มันมา
เงิน มันใจ รัก มันใจรัก รักร้อยคือเก้า เพราะว่ามันอยู่กลางเนี่ยว่าหันก็012มันก็มาเอา1อยู่กลางๆเนี่ย ไปเป็นหลักร้อย
อืม
เนี่ยเลขไทยมันเป็นสี่แหละเลขไทย
ครับ
จงพอเก่าเลยเนี่ยนี่ละเลข ประจำวันเรียกว่าประจำวันงวดนี้นี่ เจ็ดคันเจ็ดมาเนี่ยคือเอาเก้าใส่ว่า9779นี่ ว่ามัน ทำจากบ้าน
วันแม่นหารับเงินแล้วแม่นว่าปู่
เอาอันเขียนเลข6ตัวเลขยกพอ6ตัวเลข6ตัว
เลขหกตัวเลขตารางมันบ่เลขตารางนี่ตารางบ่ แม่นบ่ปู่
นี่ เลขแต่ละแถวเขียนเนี่ย
โอ้เลขตีตารางเลยเฮ็ดเลขหกตัวนำเนี่ยเดี๋ยวถ้าปู่ได้ตีตารางจังหวะก่อนมีตัวใดเนี่ยปู่
619
แถวแรก619แถวสองเลยปู่
807
807
นี่97ว่าเห็นบ่นี่ 97ว่าเหรอ
ครับ ครับ
นี่ละมัก97
อืม
แต่ที่จับตรงๆเรื่องก็ได้ อันนี้เอาจับเอา6มันออกกัน9 9 9 6แล้วว่าเก่า86หรือ68นี่แหละ
ครับ
68 97 68 97
โอ้
โอ้ยมักแล้วนะมักเลขตัวเดียวได้ดิ
งวดนี้ตีเดี๋ยวเฮาก็ทาเบิ่งเลขไอ้ อันเงินห้างก่อนแล้วปู่
ถ้าเบิ่งเงินห้างก่อน
ถ้าเบิ่งเงินห้างซะก่อนผู้ลงทุนก็อย่าฟ้าวลงทุนใจเย็น
ก็เจ้าตู้ ก็เจ้าตู้ว่าละว่าวันอังคารที่ไปหาปู่โยน
ๆครับผม วันอังคารที่วันสิมาเฮ็ดเลขเงินห้างวันที่เท่าไหร่ปู่วันเงินไอ้
วันที่ 7 เด็กเบิ่ง
วันที่ 7
นี่เบิ่งปฏิทินเลยที่7
โอ้ครับผมครับครับ อืม เอ้า
ก็เปิดเบิ่งอะไรเห็นทั่วมาแล้วเลยบ่ได้รับเดี๋ยวมันนั่น อ่านโทรศัพท์มันที่มันยอมบ่ได้เข้าไปนำนะ
ค่าเกียร์มาอยู่บ่ปู่ โอ้ ว่าปู่ค่าอยากเกียร์มาอยู่ว่าซั่นดอก
หัวตะได้ดังฮอดไฟอยู่
โอ้
ท่านดังไฟตุ่มนี่ดิ
ครับ เอาสันตัวเนาะปู่เนาะ
ตอนนั้นนะตอนนั้นนะ
เอาขอบคุณปู่หลายๆซั่นน่ะปู่อวยพรบ่คลิปนี้อวยพรบ่
โอ้ยโอ้ยพ่อนตัวโอ้ยพ่อนทุกคลิปนี่โอ้ยพ่อน FC
โอ้เอาสันอวยปู่อวย
FC ได้แอบขอพอ พระรวยแล้วก็ยังอ่ะช่องนึงอ่ะ
บุญใจบุญใจบุญ
บุญนำโชค บุญใจบุญนำโชค
ไปใจบุญพาโชค
บุญพาโชคแล้วก็มีช่องแน่ๆอีกเลย
ทองพารวย
ข้องพารวยครับปู่
เอา ของพารวย
ครับ
บุญพารวย
ครับ
แล้วก็อีหยัง ลำพารวยพวกบุญพารวยหลายอย่าง
ครับผมมีแต่ผู้พารวย
ที่ผมว่าเบิ่ง นี่ล่ะในขณะนี้เพิ่นไปตะล่อนตะล่อนโอ้น้ำมันก็แพงครับ เพิ่นบูชาไปหาครับว่านี่ให้เฮาก็พิจารณาเบิ่งหม่องใด เป็นแต่ว่าดงหน้าเพิ่นนี่ญาติเพิ่นดงหน้าเพิ่นนี่เข้าคักแล้วเนี่ย
<laughs>
ดงหน้าเพิ่นนี่20แต่ว่าเขาซื้อกลับหมดแล้ว
ครับ
ลูกคิดว่าย่อมพอแล้ววันนี้ก็มี669นี่เรียกกันนั่นเพิ่นไหม
เลยเรียกน้องแมว
เรียกนี่ ว้ายเขาทั้งล่างทั้งบนนี่เบิ่งอยู่นี่
เนี่ยโอ้แปลว่าตามตลอดตัวนี้ไม่เป็นธรรมดาตัวนี้
โอ้ ทุกคลิปเลย
อ่า
ไปใช้บ่มุมไปหาผู้อุดรกับบ่มุม
<laughs>
แต่ว่าก็ FC กับพิจารณาเบิ่งล่ะเด้ เนี่ยเฮาก็คอยลงทุนคอยพิจารณาเบิ่งแล้วก็ ให้รักษาสุขภาพไปน้ำแน่นะ
ครับ
มีสุขที่ลาภน้อยอยู่เย็น มีเงินเสียเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเนี่ย
ครับผมครับ
ใส่บ่ได้ก็เน่าป่วย
ครับ
ดังนั้นเฮาก็นึกพุทโธพุทโธไป สู่ไป
ครับ
อากาศที่สู่ไป เรื่องคำกำแก้มมันได้แก้มอันนี้ก็แก้มนี่เรียกเป็นแก้มอยู่ก็บ่ได้อันนี้ก็
ครับ ครับผม
สู่ไปอะนะสู่ความแพง
ครับ
มีคิดที่ว่าอายุมันคนเงี้ยย่อมพอก็เดินทางให้ปลอดภัยไปเสก
สา
ให้
ธุ
ที่เจ้าทางคุ้มครอง
ครับผม
เอาเจริญพรเจริญพรเนี่ย
ครับผมครับขอบคุณผู้หลายครับผม